มาแต่งเว็บด้วย CSS กัน สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ ZlIO DevWork From Zero to Z เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งหน้าเว็บของเราให้สวยขึ้นด้วยสิ่งที่เรียกว่า CSS กันนะคะ CSS คืออะไร CSS คือภาษาที่ใช้ตกแต่งหน้าเว็บของเรานะคะ ง่ายมาก แค่เพิ่มโค้ดนี้เดี๋ยวก็เปลี่ยนจากเว็บธรรมดาให้ดูน่าใช้ขึ้นทันที เดี๋ยวเรามาลองใช้กันนะคะ ข้อแรกนะคะให้เพื่อนๆเปิดโปรแกรม Visual Studio Code ขึ้นมานะคะ จากนั้นเปิดไฟล์ HTML ที่เราทำกันครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเราเซฟไว้ที่ Desktop เนาะ แล้วจากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ไปเปิดเว็บเบราว์เซอร์นะคะตัว index.html ที่เราทำนั่นแหละ เพื่อที่ว่าเวลาเราแต่ง CSS เราจะได้เห็นผลลัพธ์ไปด้วยเลย ให้เพื่อนๆสร้างไฟล์ CSS ด้วยการกดไฟล์แล้วกด new text file นะคะ จากนั้นยังไม่ต้องทำอะไรนะคะ ให้กด save ก่อน save ที่โปรเจกต์เดียวกันกับที่เราทำไฟล์ index.html นะคะ ของเราอยู่ที่ desktop เนาะ แล้วก็เซฟเป็นไฟล์นามสกุล CSS นะคะ แล้วตั้งชื่อไฟล์ว่า style เป็น style.css เนาะ จากนั้นให้กลับไปที่ไฟล์ HTML ของเรานะคะ เราจะนำเข้าตัว CSS ของเรานะคะที่ด้วยคำสั่ง link ตามด้วย rel แล้วก็พิมพ์คำว่า style sheet นะคะ อันนี้จะเป็นการบอกว่าเรากำลังจะนำเข้าอะไรเข้ามานะคะ เรากำลังจะนำเข้าไฟล์ตกแต่ง CSS เนาะ ก็เป็น style sheet ให้พิมพ์คำว่า href จากนั้นให้ตามด้วยชื่อไฟล์ของเรานะคะ ก็คือ style.css แล้วก็ตามด้วยแท็กปิดนะคะ ให้พิมพ์ตรงส่วน head ของ HTML ข้างบนที่เราทำส่วนเป็น head ไว้กับ body นะคะ ก็คือส่วน head ข้างบน จากนั้นให้กลับไปที่ไฟล์ CSS ของเรานะคะ แล้วพิมพ์ห้องคำสั่งทั้งหมดตามที่แสดงในภาพเลย ทีนี้หลังจากเราเซฟเราเขียนหมดทุกอย่างแล้วเราเซฟแล้วนะคะ เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลย เราจะมาอธิบายคำสั่งต่างๆกันนะคะ อันแรกนะคะ ตรงส่วน body คือคำสั่ง CSS นะคะ จะแบ่งเป็น 2 อย่างก็คือเราแต่งตามแท็กของ HTML หรือว่า class ที่เราสร้างเองนะคะ ถ้า class ที่เราสร้างเองจะมี dot ข้างหน้าก็คือ class ตามด้วยชื่อที่เราสร้างเองนะคะ ก็คือชื่ออะไรก็ได้ อย่างเช่น dot content 1 อันนี้ก็คือเราสร้างเอง ส่วนคำว่า body ที่ไม่มี dot ข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นการตกแต่งแท็กของ HTML นะคะ อย่างเช่น h1 ปีกกาเปิดปิด หรือว่า h2 h3 h4 ปีกกาเปิดปิด หรือ body อย่างที่เราเห็นในภาพนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นการแต่งตัวแท็กนั้นทั้งหมดว่าอยากให้ในแท็กนั้นเป็นยังไง อันนี้ในแท็ก body นะคะ เราจะแต่งให้มันเป็น font family หรือว่า font family ก็คือคำสั่งเปลี่ยนรูปแบบของตัวอักษรนะคะ ตอนแรกเป็น Angsana New เนาะ เราเปลี่ยน font family เป็น Arial นะคะ ต่อไปคำสั่ง color นะคะ จะเป็นการเปลี่ยนสีของตัวอักษรนะคะ ตัว font size จะเป็นการปรับขนาดของตัวอักษรนะคะ background color จะเป็นการเปลี่ยนสีของพื้นหลังนะคะ จะพื้นหลังตัวอักษรหรือพื้นหลังของตัว body ก็ได้เหมือนกัน ส่วนคำว่า border นะคะ ก็จะเป็น